บัดนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาแล้ว โดยในพื้นที่กำกับดูแลของสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสนะครับ มีผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์จำนวนหนึ่งราย ได้แก่ นางกิริยาหิรัญพลกุล ซึ่งได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเหรียญเงินดิเรกคุณาภรณ์ ครับ ถ่ายกับคุณกิริยาครับ